สวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมช่องอีสานแชร์หวยเด็ด มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพี่น้องผมมื้อนี้ผมหยิบเอาแนวทางหวยฮานอยลาวพัฒนาและเลขธูปของแอดแม่น้ำหนึ่งมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าและเหมือนเดิมครับสำหรับแนวทางตัวเลขหวยฮานอยมื้อวานนี้ครับของแอดแม่น้ำหนึ่งเข้าเจ็ดหกตรงๆเด้อพี่น้องเด้อฮานอย วี ไอ พี ออกเจ็ดหกครับพี่น้องผมแตกอีกแล้วครับเอายินดีกับพี่น้องท่านใดที่ติดตามแนวทางครับสำหรับมื้อนี้ครับแม่น้ำหนึ่งกะว่างแนวทางตัวเลขมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องผมก่อนผมสินำพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หาแนวทางมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ จังใดก็ตามแต่ครับพี่น้องผมถ้าพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคำเตือนเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขนำครับเพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจครับพี่น้องผมทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ เอาบัดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับพี่น้องครับเฮามาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางตัวเลขจากธูปแม่น้ำหนึ่งกันเลยครับผม มื้อนี้แม่น้ำหนึ่งจุดเลขธูปครับผมจุดธูปได้สามเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมีเลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่งครับพี่น้องผมเอาเห็นสอบตรงกันกับจับคู่พี่หน้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสามเจ็ดหนึ่งเลขงามเลขสวยครับพี่น้องผมแล้วก็ข้ามมาเบิ่งแนวทางตัวเลขฮานอยครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูดสี่กับเก้าฟันเก้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดสี่กับเก้าฟันเก้าครับผมแล้วกะโตเน้นเด้อพี่น้องเด้อแม่น้ำหนึ่งเน้นเน้นสี่เก้าสี่หกครับสี่เก้าสี่หกนี่คือตัวเน้นครับผม โตเจาะครับผมสองหก เก้าหก เก้าสองสี่สองเด้อพี่น้องเด้อสองหกเก้าหกเก้าสองสี่สองครับนี่คือแนวทางตัวเลขฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งในงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกสามครับพี่น้องผมเอาเห็นสอบตรงกันบันทึกเสียบไว้จวดจาดพี่หน้าเบิงครับผม แล้วก็มาปิดท้ายด้วยแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องผมงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกสามครับมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูดสามกับเจ็ดฟันสามพี่น้องผมวิ่งรูดสามกับเจ็ดฟันสามเน้นเน้นสามเจ็ดสามหนึ่งเน้นสามเจ็ดสามหนึ่งครับพี่น้องแล้วก็ตัวเจาะครับผมเจ็ดหนึ่งสามแปดเจ็ดสามแปดหนึ่งครับพี่น้องผม แล้วก็ ชุดสี่ตัวครับพี่น้องอยู่แถวล่างสุดครับ สามเจ็ดหนึ่งแปด สามเจ็ดหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อแอดแม่น้ำหนึ่งครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนาครับผมเห็นชอบตรงกันกะจังค่อยว่าครับพี่น้องผมบ่มักกะปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายนี้ครับขอบคุณแนวทางตัวเลขจากแอดแม่น้ำหนึ่งครับที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้องหมานหมานปังปังเฮงเฮงรวยรวยกับตัวเลขในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ